สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มาทำข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มกระดูกหมูอ่อน ใส่กุ้งแห้ง ใส่อะไรใบอะไรอีกอย่างก็ไม่รู้จำไม่ได้ ก็ต้มเครื่องแบบบ้านนอกนะคะ อันนี้พี่เคี่ยวกระดูกหมูจนเปื่อยแล้วค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ มีกระดูกหมูอ่อน มีกุ้งแห้ง มีคล้ายๆแบบเขาเรียกอะไรอะ จำไม่ได้ละ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ใส่ไปด้วยค่ะ เรียกไม่ถูกละ สมองเบลอร์ พี่เคี่ยวจนเปื่อยแล้วนะคะ กระดูก ก็ใส่คนอต้ม แล้วก็นี่ค่ะ เครื่อง ก็มีใบต้องโอ กระเทียมเจียว พริกไทย น้ำส้ม ใครจะใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ข้าว เตรียมใส่ค่ะ เตรียมตัก เตรียมตักต้มใส่ พี่จะลองตักให้ดูนะคะ ใส่แล้วค่ะ นี่ เราก็มาใส่กระเทียม เทียมเจียว ใบต้องโอ พริกไทยค่ะ โรยเลยนะคะ ภาพเคลื่อนไหวหน่อยนะคะ ใช้มือจับค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ